โอ้จะได้เหลียวไว้แล้ว ตักด้วยสมิโตโมนะครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
นอนสบายเลยอย่างเงี้ยเนาะ สวัสดีครับน้องๆทุกคนเนาะนี่วันนี้ก็ อยู่กันที่ตาไส้แล้วนะครับ ที่ปาล์มเสร็จเลยก็มาเอาไส้ต่อเลยนะครับ ไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งไล่วันนะครับพอดีห่านมันจะหักไปนิด ฝนมันตก นี่หัวตักแล้วเนาะนี่ตักห้างล่ะ ตักด้วยสมิโตโมนะครับ สมิโตโมสองร้อยสิบ เอส เอช สองร้อยสิบ ไปเทในเมืองครับเดี๋ยวนี้ เทในเมืองซ้ำเดียวนะครับ นี่ คืนนี้น่าจะทันเที่ยวเดียวครับเดี๋ยวต่อเช้าค่อยมา ต่อเช้าค่อยมาแล้ว นี่เป็นสายงาบเนาะ เบิดเลยได้ไม่ก็เห็นเนาะ <coughs> ไฟ คาดตรงกลางอีกเลยครับ คาดตรงกลางรถเลย คาดเซ่รถเลย เส้ากลางเซ่เรา วันนี้ เล่ไม่ก็เห็นน้ำเบิด อันนี้ก็ไฟ นี่ปิดอยู่เดี๋ยววางไม่เปิดให้เลยเดี๋ยว ไหนเปิดแวบๆดู ปิดก่อนปั๊บถึงจะเปิดไหมปิดเปิด ได้ อันนี้ step ที่ห้า step ที่ห้ามันจะเว็บสองสีอ่ะ นี่ step ห้ามันจะ มันจะเว็บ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 สองสี นี่ สนใจก็อยู่ในตะกร้าเลยครับ ดวงละสองร้อยกว่าบาท มันมีสาม step ห้า step step หนึ่งสีขาว step สองสีเหลือง step สามเล็บสีขาว step สี่เล็บสีเหลือง step ห้าเล็บสองสีแบบนี้เลย นี่ แค่เต็มแล้วแค่เต็มแล้ว โอเคเดี๋ยวบังไปคุมผ้าดินแป๊บเดียว ไปคุมผ้าดินแป๊บเดียว นี่ครับตอนนี้ก็คุมผ้าดินเสร็จแล้วเนาะ เหงื่อแตกโอ้ร้อน อ่า โอเคเดี๋ยวเราเคาะรอไรเนาะเดี๋ยวเราไปเวะเคาะข้างนอกนะครับ เดี๋ยวไปเคาะรอข้างนอกกัน นี่เดี๋ยวบังจะเนว่า เคาะรอเขาฟังเสียงปลือเนาะ ให้คุมผ้าดินเลยเลยไม่ยินเลยแต่ว่าเบิดนี่ เอ้ ที่เพื่อได้รักเดียวเลยตัวเดียว น่าว่าหัวเช้าพอดีถ้าเดียวทรง นี่ ได้เงื้อเลยครับลืนกันคุณดอกผ้าติดลืนโอ้ละ จับอยากง่าย โอเค let's go let's go โอ้โหตรงนี้เป็นเล่มันเลยเนาะ โอ้โหวันนั้นป้าปั๊มอยู่เลยไม่ได้มาได้วัน จะเกิบที่ถึงมาวะ เราไปเป็นเล่มดแถวนี้ โอเคครับตอนนี้บังก็มาถึงของทอมแล้วเนาะ นี่อยู่ของทอมแล้ว อยู่หน้าโรงเรียนนะครับ ก็นี่เลย ขอรอก่อนนะครับ เดี๋ยวบังจะพาน้องๆไปเลยเนาะว่าเคาะรอเขาเคาะกันผือเนาะ เสียงมันดังแบบผือว่ารัวเสียงมันดังแบบผือว่าว่าว่าลมยังมีนะครับหรือว่าเสียงแบบผือลมอ่อนเนาะ พอดีรถบังโลลมอ่อนโยลงพอดีเลยครับไม่รู้ว่าซึมว่ารัวเนาะ โอเคไปไปเลยกัน นี่ จัดไปจัดไป นี่ โอเคไปไปเลยกัน น้องๆล้อหน้านะครับไม่ต้องเคาะ ล้อหน้าเราไม่ต้องเคาะ พอเราเล่รูถ้าลมอ่อนยางมันจะเบน แต่ของมังใส่มิจารินเนาะแกมมันจะปองๆสักนิด ล้อหน้าไม่ต้องเคาะนะครับ นี่รอรอรอล้างนะครับนี่ โอ้มิน มินเบรก ฟังเสียงเลยเนาะ อันนี้คือมีลมนะครับเสียงแบบนี้ อ่ามีลม อ่ามีลมนะครับไม่อ่อนนะครับปกติ มันจะดังบกบกเอ้ยดังตึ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 งเลยนะครับ เราว่าพวง อันนี้เสียงแตกต่างกันนิดนึง ล้อนอกลมอาจจะน้อยว่านิดนึงแต่ก็ไม่มากนะครับ มาเลยตัวรู้มาเลยข้างใต้ นี่นี่นี่อันนี้เต็มลมดี ลมดี โอเคลมดี โลนี่แล้วบางก็จำไม่ได้ว่าไม่รู้โลนี่เลยอ่อนอยู่โลนะ น่าจะโลนอกนี่ไหมเดี๋ยวแต่ว่าอ่อนไม่มานะครับอ่อนไม่มา เดี๋ยวต้องประชาต้องไปเช็คนะครับว่ารัวไหม อ่าเนี่ยเส้นนี้เส้นนี้อ่อนอ่อนอีกนึงแต่ก็เสียงยังโอเคอยู่ คือถ้าว่าลมอ่อนนี่ถ้าลมเน้น ลมเน้นจะดังบึ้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 งเลยคือลมเต็มมัน แต่ถ้าลมอ่อนมันจะดังดอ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 ง แบบว่า ไม่อันนี้แน่นดี ย่างรวมจะดังบอกบอกเลยนะครับถ้าหมดลมเลยจะดังบอกบอก ถ้าดังปึ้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 งเลยนั้นแสดงว่า ไอ้นี่ครับแสดงว่าแต่ถ้าดังถ้าถ้าดังแบบ ปึ้งก็ไม่ปึ้งบอกก็ไม่บอกดังแบบกลางๆนั้นไอ้นั่นคือลมยับที่อ่อนนะครับ ดังแบบว่า บางก็บอกไม่ถูกนะครับต้องใช้ความรู้สึกเนาะ ใช้ความรู้สึกเลยว่ามันอยู่ผือเนาะ นี่ โอเคลมโอเค เดี๋ยวบัง เดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าสิบโล ประมาณก็อ่าไปลบประมาณร้อยว่าโลเลยไปลบเนาะถ้ารวมค่าไปกันแน่เนาะ แต่ถ้ารวมค่าลบมานี่เราหกสิบเจ็ดสิบโลนะครับประมาณนี้ อืม เนี่ยเดี๋ยวว่าได้เบิกตังรบนี่เดี๋ยวใส่เปลี่ยนตัวแบบ ยาวแล้ว เปลี่ยนคันนู้นก่อนครับแต่ว่าเปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน เก่าก่อนนะครับเปลี่ยนคันเก่าก่อนพอคันเก่ายางระเบิดถึงอโลมัน ท่อมันบุบพอดีเลยก็เดี๋ยวได้เปลี่ยนเลย แต่คันนี้น่าจะตัวนี้ไปก่อนเนาะ ถ้าใครสนใจไฟนี้เนาะไฟ ไฟห้า step นี่ก็กดในตะกร้าเนาะ มีอยู่มีฮะมีสาม step แล้วก็ห้า step ดวงละสองร้อยบาทนะครับถูกนะครับไม่แพง ถ้าข่าวจวงโปรโมชั่นดีๆก็ร้อยว่าเนาะ โอเคเดินทางกันต่อ ไป ไม่ได้ข้างหลัง มือฉันเลยครับ นี่อันนั้นออกตัวยังไม่ไกลโดน ลองเลยเนาะ
กี่เปอร์เซ็นต์มาเนี่ย
นี่เลย ต้องส่งปันเนี่ยไอ้ตั้มมาส่งปัน ตอนนี้มันก็ตีสายเสร็จแล้วเนาะ ถ้าใครอยากเล่คลิปเดี๋ยวตีสายวันนี้ก็ไปเล่จองลักเอ้ยไปเล่จองซ้ำรองของบังนะครับ บังลงไว้ให้แล้วนะครับไอ้นี่เป็นจองจองลักกะลุงแบบ ซับกันไปซับกันมาเนาะทำซ้ำรองไว้ เพื่อมันดกเบนล่ะ นี่ตอนนี้ก็ย่ำยิงปืนเนาะ มาตีสายครับนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวใครอยากเล่ก็ไปเล่คลิป ตีสายตีสายเนาะอีกจองน้ำรองเนาะ บังข้อลบไปอาบน้ำอาบได้ก่อนนะครับ นี่ เนี่ยหน้านี่ตานี่ ข้อนอนนั่นเลย พุงก็เจ็บ <coughs> บางเป็นโรคกระเพาะเนาะเจ็บพุงนี่พอเหนื่อย โอเคช่วยกันกดติดตามอย่างจอง รักต่างจองซ้ำรองด้วยนะครับ นี่ถ้าใครสนใจไฟ ห้าสเต็ปก็ไปกดใน ตะกร้านะครับกดไปหน้าโปรไฟล์เลยก็กดรูปตะกร้าไปเลือกเอาเลยเนาะประมาณนี้ นี่โอ้บังลืมใช้ตะเกียบลบเดี๋ยวใช้ตะเกียบลบก่อน โอเคเดี๋ยวบังใช้ตะเกียบลบแป๊บเดียว ไปติดตามด้วยนะครับอย่าลืมให้จง ให้ขึ้นลบมาเส้นซับมันเดิมเร็วๆไหม ตั้งแต่ว่าจองทกเบนจะไม่ทำไม่มานี่ ขึ้นยากกันเลยครับ ติดตามขึ้นยากนะนี่แหละนี่ปีนึงแล้วห้าเบิ้ลเรือเลย โอ้โหตามจริงจองจองจองที่ทกเบนเนาะปีนึงได้เส้นเส้นซับเลยนะครับ ไม่รู้มันพันพือเนาะ โอเคก็ไม่พลือครับเดี๋ยวน้องๆก็ช่วยกดไลค์อีกแน่นอน โอเค ขอบคุณมากครับชมไปครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing